มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามเข้ามาว่าทำไมเราถึงวัดไซส์มะพร้าวกะทิตามเส้นรอบวงทำไมเราถึงไม่ชั่งน้ำหนักนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ เราเตรียมมะพร้าวไว้2ลูกนะครับ ไซส์ใกล้เคียงกัน2ลูกนี้เป็น A นะครับลูกหนึ่งแล้วก็ B ลูกหนึ่งเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาวัดกัน อันนี้เดี๋ยวเราจะมีสายวัดมาให้นะครับเราจะวัดหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับอันนี้ นะครับ A ครับ เส้นรอบวง46เซนติเมตรนะครับ อันนี้ B นะครับ46เกือบ47เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกัน B ใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักกันนะครับ อันนี้เซตไว้เป็นสูตรมาแล้วนะครับ อันนี้เราชั่งจาก A นะครับ 1.36 กิโลกรัมนะครับ นี่ A ต่อมา B นะครับ B 1.16 กิโลกรัมนะครับ ทั้งที่ B นะครับมีเส้นรอบวงที่เยอะกว่าแต่น้ำหนักเบากว่านะครับ จากลูก A ก่อนเลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้ลูก A นี่คือเส้นรอบวงเล็กกว่าแต่น้ำหนักเยอะกว่านะครับ มาดูกัน ครับ เป็นกะทิน้ำใสนะครับ เนื้อหนาดีทีเดียวเลยครับ นี้ B นะครับ เส้นรอบวงเยอะกว่าน้ำหนักเบากว่า มาดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ น้ำนิดเดียว น้ำ นิดเดียวเองนะครับ เพื่อนๆก็ได้เห็นข้อแตกต่างระหว่างการวัดแบบเส้นรอบวงกับ วัดแบบชั่งน้ำหนักนะครับว่ามีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ สวัสดีครับ